สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรหมูปิ้งอร่อยๆมาฝากกันนะคะ ซึ่งหมูสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่เป็นหมูบดค่ะ แล้วก็รับรองความอร่อยเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเนื้อหมูบด ถ้าใครไม่ได้มีเนื้อหมูบดนะคะ สามารถเอาเนื้อสันในกับหมูสามชั้นมาสับรวมกันค่ะ สับให้พอหยาบๆนะคะ ไม่ละเอียดมาก จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมาปรุงรสกันค่ะ โดยเราจะมาหมักหมูกันก่อนนะคะ ก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ที่ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สามเกลอนะคะ หรือว่ากระเทียมพริกไทยรากผักชีที่ตำนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ด้วยเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ด้วยซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสภูเขาทอง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นตามด้วยนมข้นจืดนะคะ ประมาณ1ใน4ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพด ดีลงไปครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยค่ะ จากนั้นก็คลุกผสมให้เข้ากันเลยนะคะ โดยสูตรนี้ถ้าให้ดีก็คือแช่ไว้ข้ามคืนค่ะ ก็จะทำให้เนื้อหมูของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็ เข้าถึงเนื้อนะคะ ผสมคลุกให้เข้ากันค่ะ พลาสติกแรปแล้วก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ พักทิ้งไว้เลยค่ะ 1 คืน จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาปั้นนะคะ เป็นก้อนๆ เป็นไม้ๆนะคะ ก็จะทำลักษณะนี้ แล้วก็ใช้พลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกในการห่อ เวลาที่เราปิ้งเนี่ย เขาก็จะปิ้งง่ายค่ะ เราก็จะหยิบทีละชิ้นค่ะ ส่วนของไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ หรือไม้เสียบหมูปิ้งเนี่ย นำไปแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อให้เวลาที่เราปิ้งเนี่ย ตัวไม้เนี่ยเขาไม่ไหม้ค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะใช้หม้ออบหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีก็ย่างตามปกติเลยนะคะสำหรับใครที่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ก็จะใช้ด้านแรกนะคะ อุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียส ปิ้งเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ จากนั้นก็เอามากลับด้านนะคะ แล้วก็ปิ้งต่อที่ 3 นาทีถึง 5 นาทีขึ้นอยู่กับความเกรียมที่เราชอบเลยค่ะ ถ้าใครชอบให้เกรียมมากก็ปิ้งต่อไปได้นะคะ แค่นี้เราก็ได้หมูปิ้งอร่อยๆแล้วค่ะ นุ่มหอมหวาน มีความกลมกล่อมค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆเลย ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ